กราบสวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ แม่หมอก็ขอมาอัดคลิปของคนวันจันทร์ เป็นช่วงภาพรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดวง ความรักโชคลาภสุขภาพ การเงินการงานนะคะ คนวันจันทร์สามารถที่จะมาตรวจเช็คดวงได้ในช่วงปากเดือนมีนาคม 2564 ได้นะคะ แม่หมอขอบอกก่อนว่ามันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์แม่หมอเข้ามาได้ที่ปรากฏหน้าจอนี้ POK 2355 นะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้ แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานดีๆ ก็ขอให้คุณเก็บไว้ อะไรที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีทำให้คุณเครียด คุณก็อย่าไปซีเรียส อย่าไปจิตตก อย่าไประแวงนะคะ ดูเพื่อเป็นการเพลิดเพลิน ดูเพื่อความสนุกสนาน เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในชีวิตของคุณได้นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นการอัพคลิปให้คุณได้ดูต่อๆไปได้เรื่อยๆนะคะ คนวันจันทร์ มา เรามาดูค่ะ คนวันจันทร์ว่าการงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอถามเรื่องการงานคนวันจันทร์หน่อยค่ะ ขอขยายไพ่10 ดาบ คนวันจันทร์คะ การงานของคนวันจันทร์ แม่หมอเห็น งานของคุณมีการ จบการสิ้นการเลิกจ้างการ ปิดกิจการหรือการ ล้มเลิกไปแล้ว แล้วคุณก็มีความเครียด มีความกังวล มีความคิดที่จะ ทำอย่างไรดีในชีวิตในอนาคตข้างหน้า จะได้มีเงินมีงานมีอะไรในสิ่งที่ดีๆกับตัวเองบ้าง แม่หมอเห็นคุณ กำลังคิดติดตรองกับงาน คุณลงทุนไปแล้ว คุณทำอะไรไปแล้ว แล้วคุณก็ยังคิดเสียดายอะไรอาวรณ์กับงานเก่าๆ งานที่คุณทำอยู่ มันได้ล้มไปแล้วค่ะ เลิกจ้างไปแล้วค่ะ ล้มละลายไปแล้วค่ะ ปิดกิจการไปแล้วค่ะ เลิกจ้างไปแล้วค่ะ คุณดูเหมือนว่าเจ็บ ไม่ประสบผลสำเร็จที่คุณคิดไว้คาดการไว้ คุณเครียด คุณคิดหนักมาก แต่เมื่อหมอเห็นไพ่ Six of Wands คุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ คุณจะมีงานใหม่ๆให้มา ให้คุณได้ทำได้รองรับ ให้คุณได้ทำอย่างขมีขมันคล่องแคล่วว่องไวอย่างประสบผลสำเร็จแน่นอน คุณอย่าไปอะไรอาวรณ์กับงานเก่าๆชิ้นเก่าๆที่มันล้มไปแล้วจากไปแล้ว จบสิ้นไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์ค่ะ เรามาหันหน้าเดินหน้าไปกับงานใหม่ๆดีกว่าไหม งานที่คุณคิดมันเป็นไอเดียของคุณดีๆนะคะ มันเป็นงานที่คุณถนัด งานที่คุณรัก งานที่คุณชอบ คุณลองนึกดูสิคะว่าคุณอยากทำอะไร คุณไปสมัครงานที่ไหนบ้าง คุณอยากทำกิจการอะไรเอ่ย งานอิสระ งานออนไลน์ งานค้าขาย งานอะไรก็ได้ที่คุณถนัด คุณสามารถทำได้ และคุณก็ทำได้สำเร็จ โอเค นะคะ เรื่องงานของคนวันจันทร์ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน เรื่องเงินเป็นอย่างไรบ้างคะ คนวันจันทร์ ขอถามเรื่องเงินหน่อยค่ะ การเงินคนวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้าง ว้าว เงินดีค่ะ คนวันจันทร์ เงินดีมากๆเลยนะคะ
はい。
คนวันจันทร์จะมีเงิน มีความสำเร็จ มีเงินที่คุณได้ เคยทำไว้ เคยลงทุนไว้ เคยค้าขายไว้ หรือเคยสะสม หรือเคยอะไรมาก็แล้วแต่ งานที่คุณได้รับ เงินที่คุณได้รับ มันจะมีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดมือ คนวันจันทร์บางคนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือ ให้ความอุปถัมภ์ เป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจกว่า สูงศักดิ์กว่า ให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินเป็นอย่างดี แล้วคุณ มีเงิน คุณก็ไปอุปถัมภ์เมตตาต่อบุคคลในครอบครัว อาจจะเป็นลูกๆหลานๆเป็นคนใกล้ชิดคนรอบตัวที่คุณต้องรับผิดชอบเขาต้องดูแลเขา งานคนวันอาทิตย์ขอโทษค่ะเงินคนวันจันทร์ค่ะเนี่ยพูดวันอาทิตย์อีกแล้วนะเมื่อกี้จบคลิปวันอาทิตย์ขอโทษนะคะ แม่หมอเบลอไปหน่อย คนวันจันทร์ค่ะคนวันจันทร์ เงินคุณดีค่ะเงินคุณมีมาเรื่อยๆแล้วคุณก็จะได้เหมือนจะมีโชคด้วยนะคะเหมือนจะมีโชคได้รับเงินก้อน จากออนไลน์จากธนาคารจากการกู้จากการ หยิบยืมอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีโชคตรงนี้นะคะ คุณจะมีโชคจะได้ความสำเร็จกลับมา ว้าว โอเคคนวันจันทร์ เงินคุณดีมากค่ะ ทีนี้ขอถามเรื่องความรักหน่อยนะ เราจะมาเจาะเรื่องความรักคนวันจันทร์ค่ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์คนวันจันทร์หน่อยนะคะ ในช่วงปักเดือนมีนาคมนี้ 2564 ความรักของคนวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างคะ3ใบค่ะ ขอขยายไพ่ King of Wands ค่ะราชาถือไม้เท้าค่ะ King of Wands ค่ะราชาถือไม้เท้าออกมาบอกอะไรคะ <coughs> คนวันจันทร์คะ ความรักของคนวันจันทร์ King of Wands King of Swords ขอโทษค่ะ King of Wands อัศวินถือไม้เท้า Ace of Pentacles ค่ะ8เหรียญ Page of Wands อัศวินถือ ขอโทษค่ะเด็กถือไม้เท้า ไม้เท้ามาเต็มเลยค่ะ เรามาดูความรักของคนวันจันทร์ คนวันจันทร์คะ แม่หมอเห็นคุณ มุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงิน ความรักของคุณนี้คุณดูเหมือนจะ ยังไม่เท่าไหร่อะค่ะ ยังอยากที่จะสร้างเงินสร้างงานสร้างตัวก่อน ถ้าถามว่าเรื่องความรักมันจะเป็นยังไง แม่หมอเห็นคุณกำลังเดินหน้า move on ไปในโลกใบใหม่กับคนใหม่ๆค่ะ แม่หมอเห็น คนที่มาติดพันคุณหรือคนที่มาชอบมารักพอคุณเนี่ย เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความเก่งฉลาดมีความสามารถ อายุรุ่นคราวเดียวกับคุณ เขาจะมามอบความรักความสุขให้กับคุณค่ะ เป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่สดใส เขาสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับคุณได้ กำลังทะเยอทะยานกำลัง ปลูก ต้นรักให้กับคุณ คุณก็มอง อนาคตความรักครั้งนี้ให้มันดู การเปลี่ยนแปลงการพลิกผันการทำอะไรในสิ่งที่ดีๆร่วมกันกับคนรัก ความรักคนวันจันทร์ดีมากค่ะ แม่หมอเห็นไพ่เด็กถือไม้เท้าเหมือนคุณจะมี อุดมการณ์มีการวางแผนมีการ ไปสู่ในสิ่งความรักที่ดีๆรักที่เกิดใหม่รักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ Page of Wands เนี่ยมันเป็นรักครั้งใหม่ได้นะคะ เป็นรักครั้งใหม่ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้เขาจะให้ความรักกับคุณได้อย่างเต็มเปี่ยมให้ความสุขความสำเร็จความอิ่มเอิบ นะคะให้คุณได้แช่มชื่นหัวใจ นะคะคนวันจันทร์ โอเค ความรักดีมากค่ะคนวันจันทร์ ทีนี้เรามาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภคนวันจันทร์จะมีไหมคะ จะมีโชคมีลาภไหมคะคนวันจันทร์ The High Priestess Seven of Pentacles Justice อ้าว โอกาสมีโชคค่ะ คนวันจันทร์จะมีโชคจะมีลาภค่ะ จะมีโชคใหญ่ให้กับคุณนะคะ โชคมาจากไหน โชคมาจากที่คุณได้ ลงทุนลงแรงเป็นกิจการงานเล็กๆของคุณหรือเป็นงานอิสระของคุณนั่นแหละ คุณจะได้เงินตรงนี้ Justice ก็ออกมาบอกถึง สิ่งที่คุณ ตั้งใจเตรียมตัวนะคะ ให้มันเกิดผลสำเร็จให้มันดูดอกออกผลเป็น คือให้มันมีโชคมีลาภมีสิ่งที่คุณปรารถนาได้สำเร็จ สำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลัน ดีนะคะ โชคของคุณ อ่ะเดี๋ยวแม่หมอจะมาขยายไพ่ The High Priestess ไพ่ The High Priestess ออกมาบอกอะไรคะ ว้าว ขยายด้วยไพ่ The Sun ค่ะ เห็นไหมคะ ไพ่ The Sun ขยายกับไพ่ The High Priestess ค่ะ แม่หมอเห็น โชคลาภของคุณ จะมาจากเด็กน้อยๆก็ได้นะคะ เด็กที่เป็นลูกเป็นหลานของคุณในครอบครัวคุณหรือจะเป็นลูกเต้าเหล่าเหลนเหล่าหลานที่ คุณเจอที่ไหนก็ได้นะคะ ลองให้เขาหยิบลอตเตอรี่หรือให้เขา ชี้ตัวเลขให้ดูนะคะ คนวันจันทร์จะได้รับโชคจากเด็กค่ะ จากเด็กเล็กๆ เขาจะมา ให้โชคกับคุณ ให้คุณได้สมหวัง นะคะ ให้คุณได้ยิ้มบานเลยทีเดียวคนวันจันทร์คะ โอเคนะคะ อันนี้คือโชคลาภของคุณ ทีนี้เรามาดูสุขภาพค่ะ ขอถามเรื่องสุขภาพของคนวันจันทร์หน่อยนะคะ สุขภาพ ขอขยายไพ่ The Tower ค่ะ ไพ่ The Tower ออกมาบอกอะไรคะ The Tower ค่ะ ขยายด้วย The Chariot The Chariot The Tower แล้วก็ Devil แล้วก็ The Star คนวันจันทร์คะแม่หมอเห็นสุขภาพคุณช่วงนี้ ไม่ค่อยดีนะคะ คุณอาจจะได้ล้มหมอนนอนเสื่อคุณอาจจะได้ป่วยกระทันหัน อาจจะได้มีอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บ ที่ เลือดตกยางออกได้นะคะคนวันจันทร์ อันนี้แม่หมออ่านตามไพ่นะคะ Tower แล้วก็ออกมาติดกับไพ่ของ Devil ถ้าคุณขับรถลงเรือหรือไปอะไรที่ เกี่ยวกับการเดินทาง ขอให้คุณระมัดระวังให้ดีๆนะคะ จะมีอุบัติเหตุ จะมีการเจ็บป่วย จะมีเรื่องของ การป่วยติดเตียงได้ ถ้าคุณไม่ระมัดระวัง ขอให้คุณระมัดระวังนะคะคนวันจันทร์ ถ้าคุณระมัดระวังตัวดี คุณก็จะ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณก็จะมีความสุข นะ คุณก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ อันนี้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ นับว่าเป็นดวงของคุณจริงๆนะคะ ที่คุณได้มารับรู้ก่อน ถ้าคุณดูแล้ว คุณก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะ คนวันจันทร์ สุขภาพของคุณช่วงนี้ไม่ค่อยดี แม่หมอให้แนะนำไปเช็คตรวจดูสุขภาพ คุณอาจจะมีโรคประจำตัวหรือเปล่าคะ ลองไปตรวจดูสักนิด เสียเวลาสักนิดนึง มีเบาหวานไหม มีความดันไหม เป็นเลือดจางหรือเปล่า หรือเป็นไมเกรนหรือเปล่า แต่แม่หมอเห็นสุขภาพคุณช่วงมีนานี้ไม่ดีแล้วค่ะ และระวังเรื่องอุบัติเหตุ การติดเตียงหรืออุบัติเหตุจาก การเดินทาง การขับรถ การเดินทางไกลนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังตัวให้ดี โอเค คนวันจันทร์ ทีนี้ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วนะ โชคลาภ การงาน หน้าที่ ความรัก อะไรก็ บอกไปหมดแล้ว โอเคค่ะ คนวันจันทร์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปให้คุณได้ดูต่อไปในสัปดาห์หน้าเดือนหน้าต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมออ้อยด้วยนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์แม่หมอเข้ามาได้ที่หน้าจอนี้เลย ID Line POK2355 นะคะ POK2355 แอดไลน์แม่หมอเข้ามาได้ จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้ แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ โอเค คนวันจันทร์สำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย